โอเคครับ วันนี้มาเชียร์ทีมชาติไทยในศึกคิงคัพครั้งที่ 49 วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะมาเชียร์คนนี้ค่ะโกอุ้มนะคะธีราทรใช่ค่ะ
ปกติติดตามชม Football อยู่แล้ว
อ๋อใช่ค่ะเป็นแฟน Football อยู่แล้ว
เชียร์ทีมไหนครับ
บุรีรัมย์ค่ะเพราะว่าเป็นคนบุรีรัมย์
บุรีรัมย์แล้วก็
ใช่ค่ะ
มาทำงานที่นี่
ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงกับการจัดการแข่งขัน Football คิงคัพที่มาจัดที่เชียงใหม่
จริงๆรู้สึกว่าเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นจังหวัดที่น่าสนใจอีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะคะพื้นที่มันเยอะ area ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแน่นอนว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของแบบลานจอดรถอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีจำนวนพอที่จะทำให้แฟนแฟนบอลเนี่ยสามารถเข้ามาชมได้แล้วรู้สึกแบบไม่ได้บ่นมากขนาดนั้นใช่
วันนี้ตั้งใจมาชมคู่ที่ 2 ระหว่างไทยกับเลบานอน คิดว่าคู่นี้การแข่งขันผลการแข่งขันจะเป็นยังไงบ้างครับ
Thailand ชนะแน่นอนค่ะ
คิดว่าจะสักเท่าไหร่
3-2ค่ะ
3-2เฉือนชนะเลย
อ่าใช่
มาให้กำลังใจใครเป็นพิเศษครับ
พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันค่ะกัปตันของเรา
พี่อุ้มธีราทร ถ้าเกิดพูดกับพี่อุ้มได้ก่อนที่จะแข่งขัน คิดว่าอยากจะพูดอะไรกับพี่อุ้มบ้างครับ ก่อนที่จะแข่งขันเลย
ก็เป็นกำลังใจให้พี่อุ้มนะคะเชื่อว่าวันนี้เราจะเก็บชัยชนะได้แล้วก็เราจะสามารถนำถ้วยคิงคัพกลับมาเป็นของไทยได้ค่ะ
ประเมินการแข่งขันการจัดการแข่งขันคิงคัพครั้งนี้ที่เชียงใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อบัตรหรือว่าการเดินทางการเข้ามาชมที่สนาม 700 ปีอย่างนี้ คิดว่าเต็ม 10 ให้สักเท่าไหร่
ให้8เต็ม10แล้วกันค่ะ
หักไป2คะแนน
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าในเรื่องของการจัดการจำหน่ายตั๋วอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แฟนบอลต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะยังเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ตั๋วหมดไวมากใช่ค่ะ
ฝากถึงแฟนบอลให้ผมนิดนึง ถ้าเกิดแบบนี้เราชนะเราจะได้เข้าไปชิงในวันที่ 10 แต่ถ้าผลไม่เป็นใจยังไงวันที่ 10 ก็ยังมีแข่งอยู่คู่หนึ่งครับ
ค่ะก็อยากจะฝากให้แฟนบอลชาวไทยนะคะมาร่วมเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกเรานะคะในวันที่ถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้าชิงวันที่10อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะเพราะว่าวันนี้เอ้ยอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับผม
เพราะว่ายังไงก็ถือซะว่ามาร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลทุกคนคว้าคิงคัพ2023เป็นแชมป์ให้ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ